สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางหวยฮานอยนะคะ หวยฮานอยสูตรรวมนะคะ ของแอด โอ้ย เกิดอะไรขึ้นนะคะ โอ้ เกิดอะไรขึ้นเนาะ เป็นครั้งแรกที่แตกหมดเลยนะคะ แตกหมดเลยนะคะทุกคน เป็นครั้งแรกนะคะ ในรอบหลายปี ดูเนาะ สองสามเข้าอันไหนบ้างนะคะ เจาะเข้าอันนี้เม็ดเดียวแตกนะคะ โอ้ เม็ดเดียวแตกนะคะ หกเจ็ดตรงๆเลยนะคะนี่ เกิดอะไรขึ้นเนาะ วันนี้ปังจังเลยนะคะ ฮานอย โอ้ย ลาวพัฒนาปังอย่างนี้หน่อยเถิด สองสามสี่นะคะ สองสามสี่ เจาะเข้านะคะ แอดเจาะเข้า เอามีสองเจ็ดด้วยนะคะ สองเจ็ดนี่เจาะเข้ากิจเนาะ ป๊าดติถู นี่นะคะ อันน้อยแยกก็เข้าทั้งเจ็ดนอยเลยนะคะ โอ้ ครั้งแรกทุกคน อันนี้ก็สำหรับสายวิ่งลูดนะคะ หกสองนะคะ เพราะเข้าทั้งหกทั้งสองเนาะ หก อันนี้เข้าสอง พิเศษเข้าสองนะคะ ปกติเข้าสองนะคะ เฮ้ย ปกติเข้าหกนะคะ วี พี เข้าแปดนะคะ กาชาดเข้าสามนะคะ สามศูนย์เลยสำหรับสายวิ่งนะคะ เอ่อ สามัคคีเข้าศูนย์นะคะ แล้วก็พัฒนาเข้าเก้านะคะ นี่พัฒนาเข้าเก้าเนาะ เอามาดูสองสามสี่นะคะ แอนให้สองสามสี่ สองสามทำงานหมดเลย สี่ยังไม่มานะคะ สี่ยังไม่มา แอดจะให้เป็นตัวเด่นสามตัวแล้ว แล้วกันนะคะ ให้ทุกคน ตัดสินใจกันเอาวิ่งลูดตัวไหนอะไรยังไงนะคะ แต่ว่ารอบของพรุ่งนี้ดันเขียนไปแล้วก็ไม่เป็นไรเนาะ อ้าวนี่นะคะ หกเจ็ดตรงๆเลยนี่ เก้าเจ็ดหกเจ็ดนะคะ ทุกคน ตรงๆเลยมันมาจริงๆนะคะ แตกรอบปกติไปนะคะ นี่นะคะ หกเจ็ดล่างตรงๆเม็ดเดียวฟุกมากค่ะ เออ วันนี้ก็ขอให้ปังอย่างนี้ทุกงวดเนาะ สองเจ็ดนะคะ เข้ากิจนะคะ เออ อันนี้เข้าลูดเนาะ หกเจ็ดนี่เข้าปกตินะคะ อันนี้ก็เข้าลูดนะคะ แล้วก็หกแปดสามนี่นะคะ แตกอีกแล้วนะคะ ตารางแตกสามตัวอีกแล้วเนาะ แอดจับได้อีกแล้วว้ายฟุกมากเลยนะคะ หกแปดสาม อุ้ยพวกนี้ก็เกือบแตกนะคะ แล้วก็สามหกนะคะ สามหก สามเก้า สามแปดนะคะ เจาะแตกกระจุยเลยนะคะ เจาะแตกกระจุย อันนี้ก็สามหก สามเก้านะคะ ขอให้ไปลาวพัฒนาอีกนะคะ สามหก สามเก้านี่ขอให้ไปลาวพัฒนาอีกค่ะ เพราะว่า เลขไอ้นี่นะคะ เลขอายุแอดเนาะ อายุแอดที่ฝันนะคะ ทุกคนได้กันไหมเนาะ เออ ฝันว่าตัวเองท้องก็สามหก สามเก้าเนาะ อายุสามห้า สามหก สามเก้า โอ้ย ถ้ามาห้าสามหก ห้าสามเก้านี่จะปังมากเลยนะคะ ก็ตามนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นเลขฝันของแอดนะคะ สูตรของหลานสูตรของแอดวันนี้พอไปวัดไปวาได้เนาะดีใจกับท่านที่หมานดีใจกับท่านที่เฮงนะคะ ดีใจกับท่านที่ปังนะคะ ทุกคนก็ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังแบบนี้ทุกวันนะคะพรุ่งนี้วันหยุดก็ระวังหน่อยเด้อผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ถ้าสูตรหวยฮานอยจะมีทั้งของแอดนะคะ ของแอดแล้วก็ของหลานให้นะคะ จะมีสูตรของหลานนี่น้อยตัวก็ลองไปดูนะคะ แต่ของแอดนี่จะเจาะแล้วแต่อารมณ์ตามใจฉันนะคะ ประมาณนั้นนะคะ ของแอดนึกจะให้อะไรก็ให้ไปตามก็ให้ตามสูตรนั่นแหละค่ะว่ากันไปตามสูตรนะคะ แล้วก็ตามใจฉันด้วยนะคะ แต่เดี๋ยวนี้แอดไม่ค่อยจับตามใจฉันนะคะ เหมือนหวยลาวพัฒนาตอนไปไลฟ์สดเนาะจับไปจับมาเละตุ้มเป๊ะเลยนะคะ ทุกคน เอามาดูนะคะแอดก็ยังอยู่ที่ตัวเดิมนะคะแอดจะให้เด่นสอง สาม สี่นะคะ เด่นสอง สาม สี่ทุกคนแต่ว่านะคะ แต่ว่ามันได้เขียนวิ่งรูดไปแล้วก็เลือกเอานะคะ ในสอง สาม สี่นี้นะคะแอดจะทำเป็นตัวเด่นให้ดีกว่านะคะ เป็นตัวเด่นให้ทุกท่านไปเลือกเอานะคะ มาดูนะคะพรุ่งนี้ของวันที่ยี่สิบเจ็ดแอดยังอยู่ที่เดิมนะคะ อยู่ที่เดิมตัวเดิมเลยไม่ได้ไปไหนนะคะ เออโซฮานอยรวมนะคะฮานอยรวมสองเจ็ดวันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะ เด่นสอง สาม สี่นะคะ เด่นสอง สาม สี่ก็เลือกเอานะคะ เพราะวันนี้สองก็มาเยอะแล้วอาจจะเป็นสี่พรุ่งนี้นี่แอดแอดแอดกลัวเป็นสี่นะคะสี่มาพรุ่งนี้นี่สี่นี่จับตามองสี่ไว้นะคะนี่โอ้สี่มาเนี่ยเลยพรุ่งนี้เดาเอานะคะ เดาเอานะคะ อันนี้ชนกับสูตรหลานนะคะ อันนี้ชนกับสูตรหลานเลยนะคะนี่ ชนกันกับสูตรหลานตัวเน้นนางเลยนะคะหนึ่งหกหนึ่งเก้านี่สองแปดสองเจ็ดสองหกสองเก้านะคะสามแปดสามเจ็ดสามหกสามเก้านะคะสี่แปดสี่เจ็ดสี่หกสี่เก้าตัวจอแอดยังอยู่ที่เดิมหวยแอดไม่ไปไหนค่ะอยู่ที่เดิมเพิ่มเติมอันนี้คือเลขเมียหลวงอันนี้คือเลขชู้นะคะเมียหลวงแล้วก็ชู้นะคะถ้ามีหนึ่งแอดจะกันศูนย์ให้ทันทีเลยนะคะถ้าหนึ่งหกมันจะชอบมาด้วยกันค่ะถ้าไม่หนึ่งหกก็จะเป็นศูนย์หกอะไรประมาณนี้ถ้าเป็นหนึ่งเจ็ดก็จะไม่ไม่หนึ่งเจ็ดก็จะศูนย์เจ็ดเวลาเราให้หวยนะคะทุกคนจะสังเกตนะคะเวลาบางทีเราซื้อหวยนะคะเราไปหนึ่งสี่มันจะมาศูนย์สี่เราไป เราไปหนึ่งหกมันจะมาศูนย์หกอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ว่าเลขอื่นไม่ค่อยซีเรียสแต่ว่าศูนย์กับหนึ่งนี่แอดโมโหมากหกกับเก้าด้วยนะคะมาดูตารางนะคะสองสี่เจ็ดนะคะ สองสี่เจ็ดสามหกเก้าแปดนะคะสองสามสี่สองสามแปดนะคะสองเจ็ดสี่สองเจ็ดแปดหกสามสี่หกสามแปดหกเจ็ดสี่หกเจ็ดแปดนะคะอันนี้เป็นเลขทูปที่เราจุดกันวันนี้เนาะอันนี้ก็เป็นเลขแปลงนะคะสองสามห้านะคะสองแปดห้าโอ้ยอยู่แอดเลยดิ เอามาดูนะคะนอยกิจให้ไปที่ไหนบ้างนอยกิจให้ไปที่หกเจ็ดนะคะพิเศษให้ไปที่สองห้าปกติให้ไปที่หนึ่งสามนะคะ วี ไอ พี ให้ไปที่หกสามนะคะกาชาติให้ไปที่ศูนย์สามสามัคคีให้ไปที่ศูนย์สามนะคะพัฒนาให้ไปที่สามหกนะคะแอดยังอยู่ที่เดิมนะคะไม่ได้ไปไหนเลยยังอยู่ที่เดิมเลยนะคะ เอฟ ซี จะยังไงก็ลองพิจารณาดูนะคะเพราะว่ามันเป็นหวยวันหยุดนะคะหวยวันหยุดก็น่ากลัวนะคะน่ากลัวทุกหวยเลยทุกคนนะ เดี๋ยวว่าแต่นี่เลยนะคะ ขนาดวันไม่หยุดเรายังลากเลือดเลยนะคะ นับภาษาอะไรกับเลขวันหยุดค่ะทุกคนเอ้ยเป็นตาย้านค่ะ ทุก ทุกคนบอกน่ากลัวมากแอดว่าสันเอาเอาไปพินิจพิจารณาเอาไปวิเคราะห์กันดูนะคะ ทุกคนก็เห็นเลขฝันแอดแล้วเนาะ เลขฝันนี่นะคะแอดก็ให้ดูทุกคนนี่แหละดูทุกวันนี่แหละค่ะเผื่อพรุ่งนี้มันออกอีกนะคะ ฝันนะคะแอดจะเขียนไว้ในชุดเดียวกันเลยนะคะ เพราะว่าเวลาหวยไทยนะคะ สรุปหวยไทย เอฟ ซี ก็อยากให้สรุปฝันให้ด้วยนะคะ นี่แหละค่ะฝันตั้งแต่เดือนเริ่มตั้งแต่หัวหลังหวยไทยออกแอดก็จะจดนะคะ จะตีตารางให้อย่างนี้นะคะ ไม่ต้องตื่นเต้นเด้ออันนี้ก็เริ่มฝันมาแล้วนะคะในวันที่ยี่สิบนะคะ อันนี้ก็ฝันนะคะ วันที่ยี่สิบเอ็ดอันนี้ก็ฝันวันที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้จำไม่ได้ลืมค่ะ อันนี้ก็ฝันล่าสุดนะคะ ฝันล่าสุดวันนี้ก็มากระจุยเลยนะคะสามหกสามเก้าอันนี้ก็กลัว เอฟ ซี ไม่หนีสองสามหนึ่งนะคะ ใครที่วินก็ได้นะคะ เจ็ดสองก็มานี่เนาะมีแต่แอดนี่แหละเสืออยู่ผู้เดียว เอ้าก็ในฝันมันมีอย่างนี้แอดก็ค้นมาให้หมดเลยนะคะ ทุกคน ค้นมาให้หมดเลยแต่เป็นเมียน้อยเขานี่อย่างนี้หรือเปล่าเขาเรียกเลขเรียกเรียกเลขเมียน้อย <laughs> เอ้า เรียกไม่รู้เรียกไม่เป็นแล้วเอินเรียกเมียน้อยบ่แต่อยากหัวเนาะฝันฝันบ่ฝันฝันว่าตัวเองได้เป็นเมียน้อยเขานะคะ ฝันน่ารักจังเลย ฝันน่ารักจังเลยค่ะ ทุกคนเป็นตาถือบักทุเรียนเขาเดีย เอาเอาแคปค่ะทุกคนก็ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังอีกเนาะโอ้ยแอดก็ต่อไปนี้แอดมีฝันอะไรแอดก็จะอัดคลิปแล้วก็แยกให้ทุกคนนะคะ เพราะว่าฝันทีไรเห็นไหมอายุแอดมามาตั้งกี่หน่อยคะนี่สามหกสามเก้าเดี๋ยวขออนุญาตดูนะคะ อายุแอดเวลาซื้อนะกลับหัวด้วยนะคะสามหกสามเก้านี่ไม่ได้นะคะ ทุกคน นี่สามหกหนึ่งหนึ่งสองสามนะคะหนึ่งสองสามอันนี้ก็สามแล้วเนาะ สี่นะคะป๊าดมาสี่ครั้งเลยนะคะสามหกสามเก้าทุกคน อันนี้สองหนึ่งสามนี่อันพศเกิดเนาะสองห้าสามหนึ่งนะคะ ป๊าดติโถโอ้ยทำไมไม่หกอะไรก็ได้ ไม่ใช่หกแปดสามอายุข่อยบ้านในหอดแปดสิบสามของน่าจะเป็น เอ่อน่าจะเป็นเอ่อน่าจะเป็นแปดหกสามอีกเนาะ บนหกสาม ล่างหกสามอย่างเงี้ยเนาะโอ้หวยลาวพัฒนาหน่อยเถอะสองหกสามหก สามหก สามเก้านี่เนาะ เอาสำหรับคลิปนี้นะคะแอดลาไปก่อนขอให้หมานขอให้เฮงนะคะ เอาลืมเปิดหน้านี้ ขอให้ปังนะคะ ขอให้โชคดีเด้อแตกสามตัวตรงนะคะสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนสวัสดีค่ะ